และ สหรัฐอเมริกา นะครับ สถานทูตสหรัฐอเมริกาฟังไว้นะครับ ผมเป็นนักกฎหมายผมทราบดี ว่าถ้าผมเข้าไปในพื้นที่ของคุณนั้นเนี่ย อันนั้นเขาใช้กฎหมายของคุณถือเป็นดินแดนของคุณ แต่ถ้าคุณเลือกปฏิบัติกับคนไทยกับประเทศไทยคุณบอกว่าประชาชนวันนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยทำไมไม่เลือกตั้งแต่เกิดแบบเดียวกันที่อีกประเทศหนึ่งมันบอกประชาชนทำถูกต้อง นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเหยียบในดินแดนสถานทูตอเมริกาไปเหยียบมันหน่อย เอาชัดๆนะครับสถานทูตอเมริกาฟังไว้นะครับ ผมจะบุกเข้าไปยึดสถานทูตคุณครับ อ้างนักอ้างหนาหลักสิทธิมนุษยชนอ้างนักอ้างหนาเรื่องประชาธิปไตย วันนี้ไม่แหกตามาดูรัฐบาลเป็นเผด็จการสภาทรราชยังไปสนับสนุนอยู่ได้ยังไง ฉะนั้นวันนี้คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนคนไทย ไม่ใช่ห่วงแค่เรื่องการตั้งฐานทัพ ไม่ใช่ห่วงที่จะมาเอาก๊าซเอาน้ำมันจากคนไทยนะครับเป็นเพราะคุณนั่นแหละรัฐบาลชั่วนี้มันถึงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ก่อนที่ผม จะลงจากเวที พี่น้องทหารครับ วันนี้สิ่งที่ต้อง ทำนะครับ ท่านทุกวันนี้แทบจะไม่ได้รบกับใครเลย นะครับไม่ได้รบกับใครเลย สิ่งที่ท่านทำดีครับแจกผ้าห่มช่วยพี่น้องน้ำท่วมนะครับ ท่านทำดีครับ นะครับแต่วันนี้ถ้าเป็นทหารไทย นะครับอยู่ภายใต้จอมทัพไทยของพระเจ้าอยู่หัว ท่านต้องเลือกข้างครับไม่ต้องเลือกข้างผมครับเพราะท่านต้องเลือกข้างความถูกต้องและผมมั่นใจว่าประชาชนที่นี่ถูกต้องครับ และ และ ก่อนที่ผมจะบุกไปสถานทูตอเมริกาพี่น้องทหารฟังผมชัดๆนะครับ คราวที่แล้วผมไปทบ ผมให้เกียรติผมไปถามจุดยืน ผมเข้าแล้วออก หลังจากนี้พี่น้องรอวันวอเวลานอ ยึดกองทัพบกครับและไม่ต้องออกชุมนุมมันข้างในครับ นอกจากกองทัพบกแล้ว บุกเข้าไปยึดกองทัพไทยด้วยครับ และเข้าไปนั่งสอนเรื่องการปฏิรูป ไปสอนเรื่องการรักประเทศการเสียสละเพื่อประเทศชาติ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับกำหนดวันวาเวลานอนแล้วเคลื่อนทันทีครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้ทนายนิติธรล้ำเหลือครับ
ยาวๆพี่น้องยาวๆ